สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ YUGI ARC V นะครับ วันนี้เรามาเล่น deck Second Rate Duelist นะครับ หรือว่า deck โอเดคากอสนะครับผมที่จะสวมใส่ให้กับ monster เผ่านักรบนะครับ ซึ่งนี่เลยนะครับเวสฟิลมาถึงก็มาเลยนะครับ The Seal of Olekagos จะทำให้ monster เรานะครับกลายเป็น Dark Monster นะครับพลังโจมตีบวก 500 นะครับ และใช้ The a f o r Faucet นะครับผมสามารถบวกให้เผ่านักรบของเรานะฮะตัวละ 200 บน field ด้วยนะครับ โอ้โห เนี่ยพลัง1,400แต่ด้วยเอฟเฟกของโอเลคากอนแล้วก็อัฟโฟเซสนะครับทำให้โอ้โห ชิบหาย เกียนเกิน ทิ้งหนึ่งใบทำลายโอ้มอบหมดเลย monster ไม่มี monster ไม่มีลงจังหวะนี้ จบ turn ไปก่อนนะผม แต่ถ้าฝั่งมันลง monster เรามีการ์ดกับดักอยู่ การ์ดกับดักครับผมจิวแกตไม่ยอมให้ลงหรอกนั่นแหละ สวยงาม รอ Scapegoat ไม่มี monster อีกเราจบ turn เอ้ยเซ็งครับผม Scapegoat ทำงานเลย เป็นเวสสนามโอเรคากอนนะครับ ซึ่งเรามาใส่กับ monster เผ่านักรบนะฮะ จะได้ combo พลังเข้าไปอีกนะครับผม เป็นการที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เวส field ที่ค่อนข้างเกรียนกันเลยเดียว ลด the fuck ลดไป2,000ลด monster ตัวละ500ใช่ไหม แม่งค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย ใช้การ์ดนี้ monster ของเราขึ้นมือครับผมมีอยู่ตัวเดียว จัดไป เชิญว่าเตรียมโจมตีครับ โอ้พลัง2,100โจมตี2,100ตีครับผม What the fuck ไอ้แต่ก็ได้อยู่ก็300และจบ turn ดี ไม่ใช้นะครับ เวท field โอเลคากอสจะไม่ถูกทำลายนะครับผม สุดยอดปะล่ะ โคตรเอานะครับผมเวท field นี้ เธอแบบเตรียมโจมตี โอ้พลัง2,000เนี่ยผมสุดยอด โอเลคากอสที่แม่งดีจริงนี่ครับ เข้าอีก1,900ด้วยผม และจบ turn บอกเลยว่าโคตรเอา deck นี้ เอฟเฟกต์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนพลังเปลี่ยนไปตั้งป้องกันได้นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องตั้งป้องกันนะครับไม่รู้จะตั้งทำไมนะครับโจมตี1,900ตีก่อน ตายเอฟเฟกต์ทำลายหนึ่งตัว เราก็ตายเองนี่ครับ จบ turn ไม่ใช้นะครับใช้ทำไม เอ้ยเออว่ะเราน่าจะเปลี่ยนพวกนี้ไปโจมตีลืมไปเลย เปลี่ยนลูกแกะโทเค็นเป็นโจมตีลืมไปเลยว่ามันบวกให้500ด้วยนะครับ โจมตีเข้าไป1,900ตี มาเอ้ยอ๋อลืมสวมอีกเออสวมได้สวมได้ บวกพลังเพิ่มนะครับ คราวนี้พลังก็บวกเข้าไปอีก2,400โอ้ยเจ็บตายยังวะ ตายเลยนะครับฝั่งนู้นแพ้เลยทีเดียว โคตรเอาครับผม500ตีเข้าไป นั่นแหละ500ตีเข้าไปอีกครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปเลยครับผม มาครับผมคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับไคบะเซโตะเนี่ยผมดูซิว่าบูไอจะสู้ deck โอเดคากอสเผ่านักรบได้ไหมนี่ฮะ มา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 เจอกันหน่อย ไม่นักรบมาแล้ว แต่ไม่มี monster เลย บูเฟมซอสแมน หมอบการ์ดเพิ่ม สองใบแล้วกัน และโจมตีครับผมให้บูเฟมซอสแมนโจมตี ได้ไปกิน บูฟินิก อะไรวะเฟมตั้งรับ และ turn end จบ turn แล้วผม ไซโคลนิก draw หายละโมบทำงาน จั่วสอง อ้าว สวยงามครับงี้ใช้นี่เลย จากนั้นก็อัญเชิญเกลียฟีดครับผม จากนั้นใช้เอฟเฟกต์นี่ครับ Release Stand สามารถสังเวยเกียร์ฟีดครับผมอัญเชิญเป็นพิเศษครับ เกียร์ฟีดเดอะซอสบัสเตอร์นะครับผม หลัง3,000เนี่ย โจมตี2,200ตี นั่นแหละเอฟเฟกต์ทำงาน จะลดพลังโจมตีตัวเองลง600นะครับแล้วไปเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง600แทน ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ damage มันก็เข้าเท่ากันแหละ เอาไว้เวลาโจมตี monster ไง โอ้อย่างสวย โอ้โดนไปทีเดียวจุกครับผมฝั่งนู้น เอาว่ะโอ้โจมตีไม่ได้อย่างนี้เรา หมอบการ์ดหนึ่งใบ ไม่กลัวครับผมบูไอก็บูไอจังหวะนี้ บูไอก็บูไอวะ4,600วะดิ ทำลายได้ด้วยเนี่ยเอฟเฟกเมื่อเราใส่การ์ดเวทนะจะทำลายได้นะครับ เมื่อเราสวมการ์ดเวทให้ Sword Master มันสามารถทำลาย monster ฝ่ายได้หนึ่งตัวนะครับผม โจมตีเลยแล้วกันเอฟเฟกไม่ต้องใช้ จะลดพลังโจมตีลง600อีกเหรอ ไม่เอาพอแล้ว1,600ตี สวย นั่นแหละ และ turn end โคตรเอาครับผม บูไอก็สู้ไม่ได้ครับ เจอ Sword Master เข้าไป น่าจะจบใน turn นี้แล้วล่ะ สังเวยหนึ่งตัว เรียก The f a n Mega Cyber นะครับผม มาเลย โจมตี2,600ตีก่อน โอ้ยังเรียกมาได้อีก แต่มันก็ต้องเรียกมาตั้งรับมันตั้งรับไม่ได้นะ ตัวนี้ต้องตั้งโจมตีเท่านั้นงั้นก็เสร็จเราเลยครับผม เรียบร้อยไปดิ นั่นแหละ เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผม มาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับอิชิสึอิสตรานะครับผมในรูปแบบของ deck อะไรมันชื่ออะไรนะในโควาเล่ โอ้โหมาถึงก็พูดถึงก็มาเลยนะครับ เฮ้ยเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรกับสุสานได้เลยนะครับเมื่อมีในโควาเล่อยู่ เชิญด้วยเตรียมโจมตี อีโวคัตเตอร์เชวิเลสโจมตี2,100เว้ย มันบวกตั้ง500นี่ครับโคตรเยอะ จะบวกให้เผ่าพิทักษ์สุสาน500 มาวะ2,200การ์ดกับดักสวมเว้ยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม2,200แล้วยังไงเรา2,600เข้าไป400สวย รอ อัญเชิญเกียร์ฟรีแล้วผม2,200ตี2,800ตีก่อน ฝั่งนู้นจุกแน่เข้าไป5,000ทีเดียว นั่นแหละ อะไรวะ พลังเท่ากันเหรอ แลกแล้วกันฮะ ตายคู่ไป แล้วจบ turn มา ตั้งรับไปดิ เฮ้ยโอ้โห ฝั่งนู้นก็มี monster แล้ว มาแล้วบวกให้เราบ้างแล้วกันเวท field เราโจมตีแต่เสียดาย monster เราไปหมดเลยนะครับ ตายซะ จบ turn หลัง3,100ครับผม รอ ชุบชีวิตไม่ได้นะครับหมอบไปก่อน มันมีในโควาเล่อยู่ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้3-1ตี ตายไปซะ แล้วจบ turn โอ้โหผมนี่ยังชอบเลย ไอ้ มันมีการเวทมนต์อะไรได้มั้งเนี่ยเรามีขโมยโอ้โหไม่มีเลยนะครับไม่เฟี้ยวเลยจบ turn รอมันขโมยมามันใช้ได้แค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ใช้ใน turn นั้นมันจะกลับคืนสุสานมันในช่วง end phase นะครับผมคือเราง่ายๆเราขโมยมาเราต้องใช้เลยนะครับ เชิญด้วยเตรียมโจมตี Rocket Warrior โจมตี2,200ตีครับผม เจอเวสนามโอเดคากอสเข้าไปนะฮะพลังก็จะบวกเป็น อีก500นะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มาดิแน่จริงเข้ามา ทำอะไรไม่ได้ฝั่งนู้น หมอบการ์ดให้หมด โจมตี2,200ตี นั่นแหละตายซะ และจบ turn ฝั่งนู้นจะกันได้สักแค่ไหน ไซโครน ไม่เป็นไร เอาเรามีวิธีแล้ว มีวิธีที่จะ end ใน turn นี้แล้วครับ เราใช้การ์ดนี้ได้ปะวะเอ้ยมันทำอะไรสุสานไม่ได้นี่หว่า ได้ปะ ไม่ได้นะครับมีเนโคเล่อยู่โถ ไม่เป็นไรงั้นสวมเลยแล้วกัน จบใน turn นี้แหละเพื่อน 2,500ขาดอีก100เดียวโอ้ยกันไม่จบ โจมตี ขาดอีก100เดียวครับฝั่งนู้นถือว่ารอดตัวไปเพื่อน และจบ turn นะ เอาว่ะ ว้าวเสียใจด้วยนะครับไม่มี monster เลยครับผม เสร็จเราแล้วล่ะ แล้วโม่ทำงาน จั่ว2ลาก่อนโจตานี้โจทย์ไม่ค่อยได้ monster เลยเนาะแต่ก็ได้บ้างนะครับแต่ก็ถือว่าดี โอเคเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปครับผมมาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับชื่ออะไรนะยูโนเคนซันนะฮะ deck ไดโนเสาร์นะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่ามา อัศวินปะทะไดโนเสาร์ รอ หมอบการ์ด2ใบก่อน อัญเชิญเจ้านี่รูปแบบเตรียมโจมตี Evocator โจมตีครับผม มา โอ้โหเราน้อยกว่าอยู่เนี้ยจบ turn จบ turn เฮ้ยพลังสู้ไม่ได้นะครับ รอ เชิญ The Rocket และ โจมตี1,900ตีนี่ ตายไปซะ เปิดการ์ดไม่ไหวแล้วขี้เกียจ สวม 2,400เว้ย แบ็กเซโก้หลบไปแล้วจบ turn มา ตอนนี้ฝั่งมันก็จะต้านพลังเราไม่อยู่นะครับ เลย เรียบร้อยเข้าไป400รอ มาแล้ว เอาเข้าไป หมอบการเพิ่ม1ใบครับผม โจมตี 2,900ตี โคตรเยอะพลังบอกเลยเข้าไป 1,000 และจบ turn มา ผมจะสู้ยังไง เรียกนี่ไงเซเบอร์สลัดมาอีกตัวแล้ว ตั้งรับอย่างเดียวฝั่งนู้น รอ บวกนี้เข้าไปอีกครับอีก200ลัง 3,100โคตรเอาตายไปซะเจ้าไข่ไดโนเสาร์ มิราเคิลจูซิกเอ็ก เพื่ออะไรทิ้งเซเบอร์สลัดเอาเซเบอร์สลัดมาตั้งรับอีก อ้าวสวยดีครับงี้ สามารถเชิญพิเศษได้ล่ออะไรเลยครับไปเชิญด้วยเตรียมโจมตี เมื่อ monster ฝั่งมันเยอะกว่าเรา2ตัวจากนั้นใช้การนี้ Release Resistance มาเรียกซอสมาสเตอร์ครับผม โคตรเอา คราวนี้ monster เราก็เท่ากับมันละ โอ้สุดยอดแต่ละตัวเมื่อมีโอเดคากอสพลังก็จะบวกเข้าไปอีก 3,300ตีครับ monster ฝั่งนู้นหายเกลี้ยงแน่ นั่นแหละ 3,700ตี ตายซะ จบ turn ไม่มีใครต้านพลังนี้ได้ทั้งนั้นนะฮะ Jurassic World ปิดฉาก3ตัวรวดเฮ้ยโอ้โหไปหมด What ต้องทำลายด้วย อ๋อ เหมือนกรรมตามสนองไงไม่รู้จบ turn Jurassic Impact ลงไม่ได้จบ turn โอเลยครับกอสไม่ ดูซิใครจะรอได้ monster ก่อนกันจบ turn อ๋อมันได้ monster ป้องกันเนี่ย โอ้ยลงไม่ได้จบ turn เรามีแต่ monster พลังสูงเวลสูง นั่นแหละมาแล้วเชิญด้วยเตรียมโจมตีบูเฟรม ให้บูเฟรมโจมตีครับผม โถ่เอ้ยหมันไส้ ลุงนี้น่าจะสมแต่แรกงั้นสมทีหลังเลยแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะหยิบ monster พลังเยอะกว่านี้มาอีก 2008 เว้ย ตัวอะไรอีกอะ คิลเลอร์ซอลัส ทิ้งเรียกจูราสสิกเวิลด์ แต่จูราสสิกเวิลด์ทำอะไรเราไม่ได้หรอก โจมตี โจมตีเข้าไปครับผม ไม่หวั่นไม่หวั่น มา หมอบการ์ดไปนั่นแหละ ใช้การ์ดนี้ ขอเป็นเจ้า ไหนดี เจ้านี่แล้วกันขึ้นมา สวย เชิญด้วยเตรียมโจมตีครับผม โจมตีเข้าไป ถอน8ตี ไม่ใช้ไม่ใช้ มันสามารถลดพลังตัวเองลง600เพื่อไปเพิ่มให้เพื่อนได้นะครับ แต่พลังมันเยอะอยู่แล้วไม่ใช้หรอก และจบ turn ฝั่งนู้นทำลาย combo monster เราได้ แต่ก็ดูเหมือนจะจบแค่นี้แหละเพื่อน เอาเป็น ตรงนี้แล้วกัน จากนั้นให้กิลฟอร์ด ลงไปเลย ให้กิลฟอร์ดเป็นคนปิดฉากครับผม โจมตี28ตีครับผม โอ้โหปิดฉากครับผมสวยงามครับเดี๋ยวเจอคู่สู้ต่อไปกันเลยมาถึงคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับซาลีน่านะครับ deck Dark God นี่ฮะเป็น deck ที่เรารู้จักกันดีนะผมว่าผมเคยเล่นไปแล้วมาลุยกันเลยมา โอ้ เอาว่ะ การ์ดก็ดีอยู่ เชิญบูเฟม หมอบ โจมตี1,800ตีเข้าไป ตายซะ และ turn end มาแน่จริงเข้ามา ตั้งรับไปดิสวย เชิญร็อกเก็ต โจมตีครับผม บูเฟมตีก่อน ไม่ใช้ไม่ใช้ นั่นแหละ1,500ตีเข้าไปอีกล็อกเก็ตเข้าไปนั่นแหละสวยงาม ใช้เลยก็ได้เฮ้ยไม่เอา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  ไม่จำเป็นนะฮะตอนนี้จบ turn ตั้งรับยาวๆไป ใช้2ตัวนี้ไปสังเวยครับผมอัญเชิญฟินิกซ์กิลฟอร์ดนะฮะ ไม่มาอ่านว่ากิลฟอร์ดวะ เกียร์ฟีดไม่ใช่กิลฟอร์ด จากนั้นชุบชีวิตครับผม ชุบเจ้าบูเฟมมา นั่นแหละเชิญเลยเตรียมโจมตี จากนั้นก็โจมตีจ้า1,800ตีก่อน โอ้จากนั้นใช้ครับผม ลดพลังโจมตีลง600เพิ่มให้ monster เราแทน 3,400ตีครับโหยังเจ๋ง นั่นแหละ และจบ turn โอ้ฝั่งนู้นโดนได้แท็กทีเดียวก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย รอ หมอบการชิโร่เตรียมโจมตี โจมตี ใช้ได้เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ย เอา 1,500ตีก่อน อ้าวสวยงามดีครับ เอาตายดิใช้เอฟเฟกต์ครับผม พลัง 4,000 4,000 ตี โอ้โคตร chill เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้เลยครับผม มาครับคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้นะครับโจโนจิทัตสึยะนะครับ deck เดียวกันนะครับผม Second Rate Duelist นะฮะ แต่ของเราจะเน้นไปทางโอเลคากอสซึ่งฝั่งนู้นคิดว่าไม่น่ามีนะครับโอเลคากอส หาระบบก่อนเลย อ้าวสวยงาม มา และ จากนั้นจะเอาการนี้ เรียกเจ้าเกียร์ฟรีดมา จากนั้นเอาเจ้านี่ สวย เอาเป็น เจ้าตัวนี้แล้วกัน เกียร์ฟิตเกียร์กิลฟอร์ดนะครับผมจากนั้นใช้การนี้ เอากิลฟอร์ดขึ้นมือมาสวย กิลฟอร์ดเดอะไรติง จากนั้นเชิญด้วยเตรียมโจมตี หมอบการ์ดหนึ่งใบโจมตีดีครับรออะไร2-4ตี ตายซะใน deck เดียวกัน โอ้ยกลับมาตั้งรับได้อีก และจบ turn นะ รอ ดูซิใครจะโหดกว่ากันนะครับในเมื่อเรามีโอเลคากอสอยู่ ฝั่งตรงนู้นไม่มีนะฮะ2,700ตีก่อน บวก 2,300แล้วไงฟะ อ๋อทำลายได้ แต่พลังเรายังเยอะกว่าอยู่ดีนะฮะ การ์ดกับดักทำงาน สวยงามอ้าว ไปช่วยมันเฉย สังงั้นจบ turn ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดเฉย รอ มาถึงก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ มาเลยมาเลย จงออกมาเกียร์ฟีดเดอะซอสมาสเตอร์ หลัง3-1จากนั้นสวมเข้าไป ดาบสายฟ้า เมื่อสวมนะผม ก็ไม่มันจะทำลายได้แต่ว่าต้อง monster นั้นเนี่ย39ตี Scapegoat อีก สมก็เป็น deck เดียวกับเรานะครับ โจมตีโจมตี สวย 2,400ตี และจบ turn มา สวมให้เรา 2,400ทำอะไรเราไม่ได้หรอก draw หมอบการ์ดหนึ่งใบ โจมตี 2,400ตีครับผม ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น 2 3 9ตี คราวต่อไปมันต้องโดน dash attack อะอย่างน้อยอะสักตัวหนึ่ง มาเด้มาเด้ สวมก็มี Phoenix Base ให้ นี่แล้วกัน เอฟเฟกต์เนี่ยครับ สามารถทำลาย monster อีกฝ่ายได้หนึ่งตัวเมื่อมีการ์ดเวทมนต์สวมใส่ โดน dash attack สองตัวเลยเพื่อน นั่นแหละ 2 4,200ตีครับ และจบ turn จบ turn จบ turn มาเด้มาเด้เรียบร้อย เสร็จเราสองตัวนี้สองเวยครับผม อัญเชิญกิลฟอร์ด What the เราจะสั่งเวยทำไมวะเนี่ยโอ้ไม่งั้นเราชนะไปแล้วเนี่ย ช่างมัน นี่ถ้าเราไม่สั่งเวยโจมตีไปเราชนะไปแล้วเนี่ย เล่นมากไปหน่อยเนี่ย นี่ไงเกียร์ฟีมันฟื้นขึ้นมาเลย เอาเรียบร้อย ซอสมาสเตอร์มาแล้ว ใช้ก่อนเลยครับผม ขอป้องกันที่แข็งแกร่งของเรา ลูกแกะโทเค็นนะครับ ลูกแกะสี่สีสี่ตัว ทำลายได้หนึ่งตัวด้วย โอ้ระดับพลัง3,400เจ้าตัวอะไรไปสู้มันวะเนี่ย รอ หมอบการ์ดหนึ่งใบ แล้วจบ turn แย่แล้ว เกมจะพลิกไหมเนี่ย การ์ดกับดักการโจมตีไร้ผล เอาเว้ยเชิญด้วยเตรียมโจมตี2,300ตีครับผม มันละเข้าอีก500อ้าวลดพลังแหมแบ่งพลังให้เพื่อนก่อนตาย ก็ฟื้นมาอีก น่าจะโจมตีได้อีกรอบนะเราจบ turn โห พลังแม่ง4,600เอาชนะมันไม่ได้แล้วอะ ยากแล้วครับผม การ์ดกับดักตายไปซะ โอ้ยเจ็บ ขอร้องขอพลัง monster ที่พลังโจมตีมากกว่า 1,500เราจะโจมตีตัวนั้น โอ้โห โอ้ เราไม่ได้ monster วะ ขอร้องเถอะ ไม่ไหววะเนี่ย เธอต่อไปขอร้องเถอะ monster ไม่ได้อีกแพ้ โอ้ท่านผู้ชมครับแพ้ได้ไงวะเนี่ยลืมไปเลยว่าแบ่งพลังได้จนเหลือศูนย์ เฮ้ยถึงว่าเป็นแพ้แต่ก็มันดีครับแหมเราก็ยัง ถึงแพ้ได้เบียวเลยก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีเราพลาดเราไม่น่าเรียกไอ้นั่นเลยไม่เป็นไรไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอยากให้ผมเล่น deck อะไรคอมเมนต์ไว้เช่นเคยบ๊ายบายสวัสดีครับ